ค่ะมาดูลูกปืนกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้เป็นลูกปืนล้อหน้าของมิตซูนะคะ มิตซูอัลติมาค่ะตัวนี้ เป็นของ KOYO นะคะ number ที่ตีอยู่นะคะ DACF 1092A ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะคะ แล้วก็วัดดู ว่า number ตีตรงกันไหม กับหน้ากล่องด้วยนะคะ โอเคนะคะ จะมาพร้อมดุมแบบนี้เลยนะคะ รูน็อต4รูนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดดูรูก่อนรูน็อตก่อนนะคะ10 มิล 10 มิลทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เรามาวัดตามเลยแบบนี้เลยนะคะ เห็นชัดเนาะ โอเค56 มิลนะคะ เท่ากันนะ แล้วก็ทางนี้นะคะ59 มิล แล้วก็83 มิล ถ้าระยะนี้นะคะ ระยะนี้ก็94 มิล 94 มิลเท่ากันค่ะ ส่วนวงนอกค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูอีกด้านหนึ่งนะคะ วงนอก 84 มิล ดูอีกข้างหนึ่งเท่ากันไหม ข้างนี้เดี๋ยวนะคะ 83 มิลนะคะ ฝั่งนี้ 83 โอเค 83 นะคะ ฝั่งนี้ ความหนานะคะ ความหนาทั้งหมดเลย ความหนาอยู่ที่43 มิลค่ะ นะคะ ลูกปืนเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เห็นชัดๆนะ โอเค